ออกแล้วใช่ไหม
กรอกแล้วครับ
โอ้โหเยี่ยมยอด
หมอหนุ่มแนะนำให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็
ครับ
ลงข้อมูลมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจันหอ
ไม่ได้ยากเนาะ
แต่ยังไม่ได้ส่งทางธนาคารนะเพราะ
มกกอก Channel นะคะ
ครับ
มาฟังกันนะคะวันนี้น้องจีซอน
ว่าเราต้องให้ได้ $100 ก่อนนะพี่นะ
ใช่
จ้าเป็นหนุ่ม
ครับผม
จะกรอกเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมพี่
น้อยที่ทุกคน
อันนี้
ก็เมื่อไหร่
ธนาคาร
รัก
ก็ได้
ได้กี่พัน sub แล้วคะ
ผมกันมากๆเลย
ได้ประมาณ 8,400 กว่าซับแล้วครับ
โอ้ค่ะน้องแมงจีซอนได้ประมาณ
ดีใจด้วยนะ
โอ้เป็น เงินเท่า
8,400 กว่า
ดีใจด้วย
ไหร่นั่น
sub แล้วนะค
ดีใจด้วย
ดีใจด้วยอ๋
ะ
โอ้โห
อ๋อ
ค่ะสุดยอด
ดีใจด้วยลูก
อ
เลยค่ะ
ดีใจด้วย
ใจด้วย
ยินดี
ลูก
นะ
กับน้องด้วย
นี่ดีใจด้วยเห็นไหม
คุณแม่
นะคะ
จับมาจับมาจับ
มีความ
ยินดีกับ
มาจับมา
ยินดีมีความยินดี
น้องนะคะ
คุณแม่คุณแม่ค่ะ
ค่ะแล้วน้องก็
พอดีเขามีชื่อเสียงอยู่ดังเราก็ต้องดีใจด้วยนะครับนะ
มี FC ใจดีนะคะส่ง
เขาเท่าลูกคนเล็ก
มาเลี้ยงน้ำด้วย
โอเคน้องนนท์
อายุเท่าลูกคนเล็กเลย
นะคะให้กับ
หมอหนุ่ม
น้องจี
แมงจีซอนนะคะแล้วก็ให้กับยูทูบเบอร์ด้วยค่ะ
ตกลงไม่ไปหาเยเดใช่ไหม เขาให้รถคุณคุณต้องไปนะเว้ย
ต้องดูก่อนครับว่าต้องเอารถมารับผมผมไม่มีรถ
ไปกับผมไปวันนี้ไป เปล่า
งานอะไรนะ
ไปไหมไปไหม
แบบนี้เลย 300 โลนะ
เออ ก็ช่างหัวมันอะต้องไปแม่คุณต้องทำงานอะไรอยู่แถวนี้ปะล่ะ
อ๋อไม่ได้ทำครับ
ผมชวนเลยนะ
ครับผม
ค่ะ
เฮียบวชวันนี้เหรอ
นี่นะคะ
วันที่19 20เนี่ย
ไม่เขาเปลี่ยนแล้วเขาบอกเขาบวชวันนี้
อะไร
เออ
โอ้
โอ้
นี่ผมจะเตรียมตัวไปเนี่ยผมรอตุ้มตามอยู่
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวไปครับ
บวชที่ไหนเฮีย
อ๋อหนุ่มจะไปใช่ไหม
ไปหลายวันนะอาจจะกลับ20เลยนะ
ได้ครับไม่เป็นไรครับไปกัน
โอ้เดินทางปลอดภัยนะคะพี่ชันชัยพี่ชันชัยลงแล้วใช่ไหมเดี๋ยวตาม
ครับครับ
ไม่เขา
ไปกดคลิป
เกี่ยวกับพญานาคด้วยต้องไป
ได้
ใช่ไหม
ใช่
แล้วหมอหนุ่มเขาก็ให้รถหมอหนุ่มด้วยหมอหนุ่มก็ต้องไป
ที่
ได้
ที่จังหวัดหนองบัวลำพูใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
อยากไปอยู่แต่ไม่มีที่พักเราเป็นผู้หญิงเนาะ
น้ำปั่นมะพร้าว20 แก้วครับ
นี่ใครเลี้ยงลูก
เจรัต
ผมครับ
โอ้
โอ้
FC เป็นตัวแทน
ขอบคุณน้องจีซอนมากเลย
ผมเป็นตัวแทนของ FC คือ FC เลี้ยงฉลอง
ชื่อเจ๊
รัฐครับ
อ๋อ
อ๋อเจรัตนะคะของเจรัตนะคะขอบคุณนะค
ของเจรัตคนจะใหม่ขอบคุณเจรัตนะเจ้า
ครับก็สมทบคือฉลองได้พินครับแม่ๆทุกคนก็ฉลองครับ
ะ
โอ้
อืมเก่งแล้วนี่แมงจีซอนได้พินแล้วนะคะยินดีกับน้องนะคะ
น้องลาดเจ้าพี่หอมได้ยินนะ แสดงความยินดีกับน้องจีซอนเลยนะคะ
ค่ะ
เหมือนถ้าว่าไปในการทำงานก็เหมือนได้ปริญญา
น้องลาด
ใช่
โอ้ได้ปริญญาน้องจีซอนได้
ปริญญาครับเทียบ
โอ้กว่าจะได้พินนี่ไม่ใช่ง่ายๆอ่ะโอ้โห
ปริญญา ทีนี้น่ะน้องลาดเจ้า
ปริญญา
สุดยอดเลยน้องเขาได้แล้วนะคะได้
ทุกคนน่ะฮักน้องจีซอนหมดนะเจ้ามีความ
ครับ
พิน
เอ็นดู
ผม
ขอแสดงความ
น้อง
ก็
ยินดีกับน้องเขานะคะ
เดี๋ยวนี้น้องมีกำลังใจขนาดนะเจ้าบอกแม่เป็นตัวนะเจ้า
นี่ครับน้ำปั่นครับ
น้องจีซอนฝากอย่างถึงแม่ลาดทองกับแม่ของลูกอ่ะ
ก็ฝากบอกให้เจ๊รัฐว่า ดีแล้วครับ ที่ช่วยเหลือเนาะ ก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเนาะทุกแรงสนับสนุนทุกแรงเชียร์ทุกแรงดัน
พี่พลผมเอามะม่วงปั่นมีไหม
ช่วยดันให้จีซอนนะครับ
ครับแล้วแม่ละลูกแม่ฝากถึงลูกแม่ของลูกด้วย
มะม่วงปั่นมีไหม
เหลืออยู่สองลูกแต่มัน
แม่บุญธรรมลูก
ก็
ของบ่อต้นลูกหนึ่ง
ให้แม่ๆเนาะ
มีอยู่ยังมีอยู่
จ้า
มีอยู่อ่ะ
มีอยู่
เขาให้ ยังเหลืออยู่ใช่ไหม
ดีละที่แม่ช่วยเหลือผมนะ
ใช่ใช่
ให้พี่นั้นมะม่วง
ครับ ผมก็จะซาบซึ้งพระคุณ
เอาหนึ่งแก้วนะ
อืม
มะม่วงหนึ่งแก้ว
ไปตลอด
พี่หนึ่งแก้ว
ไปนะครับ
แล้วแม่หอมมาเคยเห็นผมแอบน้อยแต่วันนี้
พี่หนึ่งแก้วได้ของพี่ไหม ได้ไหมหนึ่งแก้ว
แม่ขอถามว่าวันนี้ผมมีกำลังใจแค่ไหนแล้วลูก
ก็มีขึ้นมาเยอะแล้วครับ
เราจะสู้ต่อไปใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
นี่คือครอบครัวของเราครอบครัวยูทูบเบอร์
เนี่ยค่ะ น้องก็ น้องก็ขยันนะคะ เพราะว่าน้องก็ทำไปตามความเป็นจริงและตามสภาพของน้องนะคะ
ให้เลยนะ
นี่ค่ะโอ้
นี่เห็นไหมหนุ่มน้อยมีความสุขมากอยากเห็นรอยยิ้มของผมมาก
นี่เห็นไหมขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาให้หมอหนุ่มก่อน
ไม่เป็นไรครับนั่นนะครับ
เขาคือทุกคนห่วง
พี่พลจดชื่อให้ด้วย
มา
พี่เฟื่องบุญชูกับหมอหนุ่ม
ให้แม่ก่อน
มะม่วงขอบคุณนะคะให้แม่จันหอม
จดลงให้ด้วย
เอายังท่านนี่แม่เอาก่อนนี่ค่ะเจรัต
ของผมเป็นมะม่วง
อันนี้ก็ได้รับแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคมาจีซอนถือเลย
ดีใจกับ
ไม่ลงเลย
น้องแมงจีซอนมาก
20 20 แก้ว
ก็จะเป็น
แก้วลังใครในแก้วสองแก้วลังใครเอาไปที่
คลิปขยันทำงาน
ให้นี่เลย
นายเอาเลยพี่ลงให้แล้ว
ให้นายกับแฟนเลย
นายพี่ลงให้แล้วค่ะ อันนี้ก็ลงชื่อให้ยูทูบเบอร์ ให้ออสด้วยนู่น
แก้วไหมแก้วให้ออสไปเลยลงชื่อแล้ว
อ๋อหมอหนุ่มลงแล้ว
ค่ะ พี่ลงให้แล้วลงให้แล้ว
เฟื่องบุญชูไม่มี
พี่ลงแล้ว
ติ๊ก
นู่นลงแล้วจ้ะ
พี่จันหอม
ลงแล้วจัน
เอาติ๊กด้วย
ติ๊กจันหอม
ติ๊กจันหอม
ได้ครับ
แล้วนาย
ติ๊กจันหอมกับพี่นาย
จันหอมนายเมแล้วก็
จีซอนรับไปแล้ว
แล้วก็จีซอนรับแล้ว
ของยายยังไม่รับนะ ติ๊กไปเลยใครรับอ่ะ ติ๊กตัวเลขไปเลย
อันนี้ก็จะเป็นการติ๊กที่ยูทูบเบอร์ที่เจรัตได้เลี้ยงกับเหล่ายูทูบเบอร์นะคะ นั่นของใคร
จีซอนไง
ลงแล้ว
ไหนอะ
ไหนดูดิ นี่ไง ไหนนี่
จันหอม ไม่ใช่จีซอน
จันหอมได้แล้วจันหอมได้แล้วจ้ะ
จีซอนยังไม่มีเลย
พี่ยังไม่ลงเหรอ
ลงจี
เอาลงด้วยงั้น
แก้ว
ได้ไหมเจ้าเลย
นี่นะคะค่ะ
ใครรับแล้วมั่งจันหอมจีซอน
ป้าป้าป้า
เตรียมของ
มากินข้าว
เรื่องจริง
กินแล้วเหรอ
แกงชะอมส้ม
แล้ววันนี้ไปเขาปะล่ะ
นี่นะคะ อาหารเช้าวันนี้นะคะก็มีนะคะ
ไปเลย
เรา
น่าไป
ได้รับน้ำแล้วทีนี้เราก็มากินข้าวกันนะคะ เนี่ยค่ะ
อยากไปเที่ยวด้วยจังเลย
ไปสิ
พี่ก็ไปดิ
ไม่มีรถไป
เขาไม่ได้ไปกับนั่นนะเขาไปตั้ง3 วันพี่
ไม่ไปหรอกไม่ไปหรอก3 วัน
อืม
ก็อยากไปอยากไปเที่ยว
มะนาวอะไรไม่รู้ไม่มีความเปรี้ยวเลย
ใช่
10 กว่าลูกหมด
ปลาอร่อยไหมปลาอันนี้อร่อยไหม
อร่อย
ไม่รู้คนทำก็ยังไม่ได้ชิมเลย
ปลาอะไรอ่ะเขาเรียกปลาอะไรลูกเดี๋ยวครับกินข้าวแล้วตาทองหมอนม
พี่ลี่มากินข้าว ญาติเขาตอบแทนแล้ว
เอาโดนแล้วอาหลงใครนั่งอยู่ตรงนั้นเอาขาขึ้นเลยอาหลงจัดการเรียบร้อย
ในคุณพอลลี่
ผมตัวเองหรือเปล่า
จืดดีนะ
กรอบเกิน
ป้าอย่าติเธอขอร้อง
ห้ามตินะ FC ติก็ไม่ได้ถูกเออ
เฮ้ยที่ตักแมลงวันอยู่ไหนเมื่อกี้วะ
เออติงลี
มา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 
มาเร็วๆมาลูก
ข้าวมันเยอะเลย
เออเอามาให้ฉัน แล้วก็อย่าหิวโหยจะเอาแต่เพิ่มข้าวนะ
จำไว้นะ FC
นี่นะคะปลาหมึกตัวใหญ่ ๆนะคะ จากพี่ชูศรีนะคะ จาก ระนองนะคะ ส่งให้กับแอดไนพุทธิ Channel นะคะ ได้ทานกันนะคะ เนี่ยค่ะ น้องเขาก็ทอดแล้วก็เรียกยูทูบเบอร์ได้ทานด้วยกันนะคะ
ควักหน้าควักหลังนั่นแหละ
เราไม่มีคลิปตรงนี้เลยเนาะสักหน่อยก็ดีเนาะ
เราก็ว่างั้นแหละแล้วก็เอานี้เอา
นี่นะคะน้ำพริกกะปิน่าทานมาก ไข่ชะอม
เอาสักคลิปนึงไม่มีคลิปเลย นี่นะคะ สวัสดีค่ะยาย่า Channel นะคะ วันนี้ก็มาทานร้านในโพธิ Channel นะคะ น้องออสนะคะชื่อออสเนาะเป็นคนทำนะคะ ทุกอย่างเลยกับข้าว
เนี่ยน้องเขาเป็นคนทำให้ทานทุกวันเลยนะคะ แม่บ้าน
ก็จะมีกับข้าว
ในโพธิ Channel ค่ะ
ต้มยำปลานะคะ แล้วก็ปลาหมึก ชะอมน้ำพริกกะปิปลาทูนะคะ
ปลาหมึกที่คุณชูศรีส่งมานะ
ก็จะทานกันก็มีนี่
ปลาหมึกตัวใหญ่นะ
มีเครื่องมัน
ก็หลังจากเมื่อวานนะแบ่งปลาหมึกส่วนหนึ่งแล้วก็ปลากรอบส่วนหนึ่งนะไปใส่บาตรนะฮะ แล้วก็เหลือจากการใส่บาตรนะก็
ก็จะเป็น
มาทอดปลาพี่ๆกิน
กินไปแล้วนะคะเนี่ย
กินหลายคนนะฮะเมื่อวานก็กินไปแล้วนะฮะก็วันนี้ก็มา
ก็ยาย่าก็จะกินลูกโดดอย่างนี้เลยนะคะพริกเยอะ
ทั้งวันเลยนะ
กินพริกเยอะ
ขอขอบพระคุณ
เนี่ยนะคะ ให้ดูช่องน้องในโพธิ Channel นะคะ น้องเขาทอดให้กินทุกวันนะคะ
นะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็จะกินให้ไม่เหลือเลยนะปลาหมึกที่ชอบมากนะยิ่งปลาหมึกตัวใหญ่ๆนะอู้ยพี่น้อง